จะเป็นยังไงเมื่อสองสาวพี่น้องไปดำน้ำแล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันต้องติดอยู่ใต้ทะเลลึก สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง The Dive หนังปี 2023 นำแสดงโดยลูอิซา คลาสและโซฟีโล ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่สองสาวพี่น้องรูกับเมย์กำลังเดินทาง เมื่อได้พูดคุยกันก็ทำให้รู้ เมย์ยังคงทำงานอยู่ที่แท่นขุดเจาะน้ำมัน ส่วนรูก็ไม่ได้ทำงานให้กับนิตยสารท่องเที่ยวแล้ว แถมหนุ่มที่เคยคบก็เลิกกัน ตอนนี้เธอจึงไปอาศัยอยู่กับแม่ ซึ่งพอเมย์ได้ยินก็มีท่าทีอึดอัด เธอเลยรีบบอกตอนนี้แม่ดีขึ้น เผื่อว่าเมย์จะอยากรู้เมื่อทั้งคู่มาถึงจุดดำน้ำก็ช่วยกันขนอุปกรณ์ลงไป ซึ่งพอเตรียมการทุกอย่างเสร็จ เมย์ก็ได้ซ่อนอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆเอาไว้ที่ซอกหิน จากนั้นก็พากันไปยังจุดลง ก่อนลงน้ำดรูได้บอกเมย์เธอกังวลทุกครั้งที่ต้องทำแบบนี้ แต่พอได้ยินเมย์เปรย เธอโชคดีที่ยังมีอารมณ์และความรู้สึก เธอก็ไม่ค่อยเข้าใจเมย์หมายความว่าอะไร เลยชวนให้มาเริ่มดำน้ำกันดีกว่าเมื่อทั้งคู่เริ่มดำน้ำ รูก็ยิ้มแย้มและสนุกไปกับสิ่งที่ทำ ผิดกับเมย์ที่มีสีหน้าเรียบเฉย แล้วก็ค่อยๆว่ายตามหลังรูไป หลังทั้งคู่ดำน้ำผ่านซอกหินไปได้สักพัก ก็ไปเจอทางเข้าถ้ำ แต่ด้วยที่อากาศภายในอาจเป็นพิษ ทั้งคู่จึงเติมอากาศบริสุทธิ์เข้าไป รูที่ปล่อยอากาศมากไปหน่อย เลยถูกเมย์ดุก็จนได้ เมื่อทั้งคู่ผุดขึ้นมาสู่อากาศ ตอนแรกรูก็ชวนเมย์คุยอย่างอารมณ์ดีแต่พอเห็นเมย์ดูไม่สนุกก็ตัดสินใจถาม เมย์ชอบไหมที่เรามาเที่ยวด้วยกันแบบนี้ทุกปี เพราะเธออ่านอารมณ์เมย์ไม่ออก เมย์เลยตอบ เมย์ชอบที่เจอมา แต่เธอก็ยังคงคลางแคลงใจ เนื่องจากเมย์ดูเครียดและอยากรู้ เมย์โอเคหรือเปล่า เพราะตอนที่เมย์จากไปก็ไม่ได้บอกอะไร เมย์ที่ได้ยินและไม่อยากพูดถึงจึงหนีไปดำน้ำต่อ ด้านรู เธอบอกให้เมย์รอ แต่เมย์ก็ไม่ฟังแล้วพอเธอผ่านซอกหินมาได้ก็เห็นเมย์หยุดจึงสงสัยมีอะไรทำไมถึงไม่พูดกับเธอ แต่เมย์ก็ยังคงนิ่งก่อนที่สักพักจะถามเธอกลับได้ยินหรือเปล่า ซึ่งทันทีที่เมย์พูดจบก็มีหินมากมายถล่มลงมา เมย์เลยให้เธอรีบไปแอบที่ผนัง โดยที่ตัวเองซึ่งอยู่ในที่โล่งก็ถูกหินก้อนใหญ่หล่นทับ นั่นเลยทำให้รูตกใจมากเมื่อรู้เห็นไม่มีหินถล่มลงมาแล้ว และทัศนวิสัยในการมองเริ่มดีขึ้น เธอก็ไปตามหาเมย์โดยไม่ลืมที่จะผูกเชือกนำทางเอาไว้ ซึ่งหลังจากตามหาได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงเมย์สื่อสารมาขอความช่วยเหลือ โดยบอกตัวเองขยับไม่ได้ เพราะถูกหินทับ เธอที่ตกใจเลยทำเชือกหล่น โชคดีที่ได้เมย์ปลอบ เธอเลยควบคุมสติแล้วหาเชือกเจอในที่สุดหลังเมย์บอกตำแหน่งตัวเองน่าจะอยู่แถวไหน รูก็ไปตามหาจนได้เจอกันทำให้ทั้งคู่โล่งอกแล้วพอดูรู้เมย์ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ขยับออกจากหินไม่ได้ก็พยายามจะช่วยทว่าหินก็หนักเกินไป เมย์ที่เห็นอากาศใกล้หมดเลยให้รูไปขอความช่วยเหลือแล้วเอาถังออกซิเจนสำรองกับแม่แรงจากท้ายรถมาด้วยเมื่อรูแยกตัวจากเมย์ไปเมย์ก็พยายามสงบสติอารมณ์ไม่ให้ตัวเองตื่นตระหนกเพื่อจะได้ใช้อากาศให้น้อยลง ในขณะที่รูเมื่อขึ้นจากน้ำมาได้แล้วจะไปเอาถังออกซิเจนสำรองก็พบจากเหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้ก้อนหินถล่มลงมาปิดช่องที่พวกเธอซ่อนของเอาไว้ด้วย นั่นเลยทำให้เธอเครียดมากหลังรูพยายามดันก้อนหินอยู่นานแต่ไม่สำเร็จก็เป็นเวลาเดียวกับที่เมย์เริ่มจิตใจไม่สงบเพราะคิดถึงอดีตทั้งช่วงที่เธอไปเล่นน้ำกับรูพอพาพวกเธอไปฝึกดำน้ำและไขว่ชิงช้าให้ส่วนรูเมื่อวิ่งมาที่รถแล้วรู้มันล็อกก็ปาหินใส่กระจกจนแตกจนได้ถังออกซิเจนสำรองอีก2ถังที่เหลือมาทว่าพอจะเปิดเอาแม่แรงกลับเปิดไม่ได้เธอที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยหยิบมีดมากรีดเบาะทว่าก็ดันติดเหล็กเธอเลยเปลี่ยนไปดูแผนที่ว่าจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากใคร ซึ่งพอเห็นสถานที่อยู่ไกลและเวลาใกล้หมดก็ตัดสินใจหอบถังไปช่วยเมย์ก่อนระหว่างรูหอบถังลงเนินโดยที่เป็นพื้นที่ชันเลยเผลอทำหล่นโชคดีที่ถังไม่ได้รับความเสียหายเธอจึงรีบเก็บมาแบกแล้วเดินต่อไป หลังรูเตรียมดำน้ำอีกครั้งก็พบมีเรือผ่านมาเธอเลยตะโกนเรียกและขอความช่วยเหลือซึ่งก็ไม่แน่ใจเรือเห็นเธอหรือไม่รู้แค่ว่ามีเวลาเหลือไม่มาก ส่วนเมย์เมื่ออากาศใกล้หมดก็เปลี่ยนมาสวมหน้ากากครึ่งหน้าแทนโดยที่รูนั้นจังหวะที่ลากถังลงมาแล้วพยายามโบกมือให้เรือก็เผลอทำถังหล่นเข้าจนได้ด้านรูเธอตัดสินใจดำน้ำลงไปงมถังซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เมย์อากาศหมดโชคดีที่รู้มาทันเวลาเลยแบ่งอากาศของตัวเองให้เมย์สูดก่อนจะบอกตัวเองทำถังตกซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยจะทิ้งอากาศไว้ให้เมย์เพื่อที่ตัวเองจะดำแบบฟรีไดฟ์ไปหาถังครับหลังรู้สลับหน้ากากกับเมย์ก็ไปงมหาถังที่ทำหล่น ส่วนเมย์ระหว่างที่รอก็ได้ทำการตรวจเช็คอุปกรณ์จนเห็นท่อลมได้รับความเสียหายทำให้เธอเครียดมากด้านรูหลังพยายามตามหาถังสักพักก็เจอมันหล่นอยู่ตรงซอกหินซึ่งพอเธอคว้ามาได้ก็ติดปัญหาเพราะหาทางกลับไม่เจอแถมอากาศที่งับไว้ก็ใกล้หมด โชคดีที่ได้เมย์ช่วยสาดไฟสุดท้ายจึงกลับไปหาเมย์ได้ทันเวลาก่อนที่อากาศจะหมดครับหลังรู้ได้หายใจจนเต็มปอดแล้วกลับมาสวมใส่อุปกรณ์ของตัวเองก็ไปเปลี่ยนถังออกซิเจนให้เมย์ซึ่งเมย์ก็สงสัยทำไมเธอถึงไม่เอาแม่แรงมาด้วยเธอเลยบอกพอหินถล่มเธอเลยไม่มีกุญแจรถไปเปิดเอาแม่แรงหลังรูปรึกษาเมย์ในแผนที่มีบ้านอยู่ห่างออกไป1 ไมล์และเห็นมีเรือล่องอยู่เมย์ก็บอกให้ไม่ต้องไปสนใจเพราะบ้านอยู่ห่างเกินไป อีกอย่างก็ไม่รู้เรือยังอยู่หรือเปล่าเลยอยากให้เธอหาทางเอาแม่แรงมาให้ได้มากกว่า ที่สำคัญท่อลมของเธอก็เสียหายจึงต้องรีบแก้ไขไม่อย่างนั้นเธอจะสูญเสียอากาศมากเกินไป เมื่อเมย์กับรูปรึกษากันเสร็จรูก็รีบขึ้นสู่ผิวน้ำเมย์ที่เห็นแบบนั้นจึงเตือนเนื่องจากระดับไนโตรเจนของเธอเริ่มสูงเลยกลัวเธอจะได้รับอันตรายแต่เธอก็ไม่ฟังเพราะจะรีบไปขอความช่วยเหลือจากเรือเพื่อเรือจะยังอยู่ด้านรูพอทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำเรือก็จากไปแล้วทำให้เธอเจ็บใจโดยที่ตัวเองนั้นเมื่อถอดหน้ากากออกมาก็ทำให้เห็นเธอได้รับบาดเจ็บจากการที่ขึ้นสู่ผิวน้ำเร็วเกินไป เมื่อรูเริ่มดีขึ้นเธอก็พยายามไปเปิดท้ายรถอีกครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จเหมือนเคยจึงตัดสินใจวิ่งไปตามหาบ้านในแผนที่เพื่อจะขอความช่วยเหลือทว่ากลับไม่มีใครอยู่และสถานที่นั้นก็ดูเหมือนจะเป็นโบสถ์เล็กๆเธอที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยพังกระจกแล้วปีนเข้าไปรื้อค้นข้าวของเพื่อจะเจออะไรที่พอใช้ได้กระทั่งได้ค้อนมาหนึ่งอันจากนั้นก็รีบเขียนขอความช่วยเหลือลงในแผนที่ระวางทิ้งไว้ส่วนเมย์ตอนนี้เธอเริ่มสติแตกทั้งเห็นภาพความทรงจำในอดีตภาพหลอนแล้วก็ทะเลาะกับรูจนทำให้รู้ใจหนึ่งเธอก็อยากมาดำน้ำกับรูแต่อีกใจก็ไม่อยากมาเพราะเบื่อที่เห็นรูมีความสุขไร้เดียงสาและไม่เคยต้องทุกข์ร้อนกับเรื่องอะไร ดังนั้นพอมาเจอกันเลยเหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าเธอต้องเสียอะไรไปบ้าง ด้านรูเมื่อกลับมางัดท้ายรถก็ทำมีดหักแถมของที่นำมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลยตัดสินใจปลดเบรกมือแล้วเข็นรถทิ้งลงเขานั่นเลยทำให้ท้ายรถเปิดได้ในที่สุดทว่ากลับไม่มีแม่แรงมีเพียงสเปรย์ป่ายางและกระเป๋าอุปกรณ์ทำให้เธอท้อแท้มากในขณะที่เมหลอนและเอาแต่คิดถึงเรื่องที่ไม่ดีรูที่หันไปเห็นป้ายเตือนหินถล่มก็หักเอาแท่งไม้มาจากนั้นก็เอาสเปรย์และกระเป๋าอุปกรณ์มาซ่อมท่อลมของตัวเองก่อนจะนำถังออกซิเจนสำรองถังสุดท้ายกับแท่งไม้ดำกลับลงไปหาเมเมื่อรูมาเจอเมแล้วได้ยินเมเล่าถึงเรื่องต่างๆให้ฟังก็บอกนั่นเป็นเพียงภาพหลอนและอาการง่วงซึมจากไนโตรเจนจึงอยากให้เมตั้งสติแล้วช่วยขยับตัวตอนที่เธอจะเอาไม้งัดหินขึ้นซึ่งพอพยายามกันได้สักพักอากาศของเธอก็ใกล้หมดเลยต้องเปลี่ยนถังใหม่ทว่าวาล์วก็ดันพังคงเพราะทำตกในตอนนั้นสุดท้ายเลยต้องกลับไปใช้ถังเก่าซึ่งก็ทันเวลาก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจพอดีด้านรูเธอลองใช้ไม้งัดอีกครั้งซึ่งครั้งนี้พอหินเริ่มขยับไม้ก็ดันหักเธอที่ไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อเลยถามเมย์แต่เมย์ก็คิดอะไรไม่ออกเพราะสมองตื้อแล้วยิ่งได้ยินเธอพูดถึงพ่อว่าถ้าเป็นพ่อจะทำยังไงเมย์ก็โกรธจัดขึ้นมาทันที หลังเมย์เริ่มสงบสติอารมณ์ลงได้ก็บอกดรูให้ทิ้งตัวเองไว้แต่ดรูก็ไม่ยอมทันใดนั้นดรูก็หันไปเห็นชุด BCD ของตัวเองเลยนึกขึ้นมาได้จึงจะลองนำไปวางไว้ใต้หินแล้วทำให้พองลมเพราะน่าจะช่วยทำให้หินขยับแล้วช่วยเมย์ออกมาได้ซึ่งพอลองทำก็พบว่ามัน work เพียงแต่วาล์วต่อลมดันหลวมอากาศเลยออกสุดท้ายเธอเลยต้องหยุด ส่วนเมย์เมื่อเห็นรูช่วยเธอไม่ได้ก็บอกรูให้เอาอากาศของเธอกลับขึ้นไปแล้วไม่ต้องเสียใจเพราะได้ช่วยเธอเต็มที่แล้วนั่นเลยทำให้รูรู้สึกแย่แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมแพ้เพราะบางทีอาจมีคนเห็นข้อความหรือมีเรือผ่านมาจึงถอดอุปกรณ์ออกแล้วไปตามคนมาช่วยแม้เมย์จะห้ามเพราะทำแบบนั้นรูอาจไม่รอดแต่รูก็ไม่ฟังด้านรูเมื่อโผล่พ้นน้ำก็พบแต่เพียงความว่างเปล่าแล้วพอว่ายกลับมาถึงฝั่งก็เห็นเหมือนพ่อมานั่งรอเธอเลยมองดูดีๆแต่ครั้งนี้พ่อกลับหายไปในขณะที่เธอก็ไม่มีแม้แต่แรงที่จะขยับตัวได้อีกแล้ว ด้านเมย์เมื่ออยู่ตามลำพังเธอก็ได้ยินเสียงเพลงที่เธอเกลียดอยู่ในหัวพร้อมย้อนกลับไปคิดถึงช่วงเวลาที่ฝึกดำน้ำกับพ่อแล้วถูกบังคับให้อยู่ในน้ำนานขึ้นอีกหน่อยเธอเลยรู้สึกโกรธก่อนที่จะพบคนที่ทำเธอไม่ใช่พ่อแต่เป็นตัวของเธอเองจากนั้นก็นึกถึงช่วงเวลาที่เธอว่ายน้ำเล่นกับดรูอย่างมีความสุขจังหวะที่เมย์เห็นรูแล้วนึกว่าเป็นภาพหลอนรูก็ว่ายน้ำใกล้เข้ามาเรื่อยๆเมย์ที่เพิ่งรู้นี่คือความจริงเลยต่อว่ารูกลับมาทำไมส่วนรูก็ยังคงมุ่งมั่นจะช่วยเมย์ให้ได้ ดังนั้นหลังได้อากาศมาหายใจจึงนำสเปรย์ปะยางมาซีลวาล์วจนสามารถถ่ายอากาศเข้าไปในชุด BCD แล้วทำให้มันพองลมจนช่วยเมย์ออกมาได้ในที่สุดหลังเมย์หลุดออกมาได้แล้วเห็นรูอาการไม่ค่อยดีก็พาไปพักในถ้ำเพื่อให้ดูได้ใช้เวลาปรับตัวไม่อย่างนั้นหากขึ้นไปบนผิวน้ำตอนนี้รูคงไม่รอดแต่ด้วยที่อากาศเหลือน้อยเมย์เลยต้องให้รูอยู่ตามลำพังส่วนตัวเองก็จะกลับไปเอาถังที่วาล์วเสียมาเพื่อทำให้มีอากาศเพียงพอแม้รูจะไม่เห็นด้วยเพราะไม่รู้จะเปิดมันได้ไหมแต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมให้เมย์ลอง ขณะที่ดูรอเมย์แล้วอากาศค่อยๆหมดลงเมย์ก็กลับไปเอาถังมาซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่รูไม่มีอากาศเหลือเธอจึงค่อยๆหมดสติแล้วจมลงไปในน้ำส่วนเมย์พอมาถึงก็เห็นรูนอนคว่ำหน้าเธอจึงรีบนำหินมาทุบวาล์วจนทำให้อากาศออกมาจากนั้นก็รีบขึ้นไปทำ CPR ให้รูซ้ำแล้วซ้ำเล่าพร้อมตะโกนให้รูฟื้นแต่รูก็นิ่งสนิททว่าเธอก็ยังไม่ละความพยายามแล้วทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งสุดท้ายรูก็สำลักน้ำออกมา นั่นจึงทำให้เธอดีใจมาก เมื่อเมย์เห็นรูฟื้นก็บอกเราจะอยู่ที่นี่กันสักพัก ที่สำคัญปีหน้า เธอขอเป็นคนเลือกสถานที่เอง ดูที่ได้ยินเลยขำ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เมย์และรูรอชีวิต และมานั่งอยู่ที่ฝั่งแล้วก็สวมกอดกัน โดยที่ไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีใครมาช่วยพวกเธอ แต่ที่พวกเธอรอดก็เพราะไม่เคยยอมแพ้ แล้วใช้ความพยายามทั้งหมด เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสองนักดำน้ำที่ประสบเหตุไม่คาดฝันหินถล่มจนพี่สาวติดอยู่ใต้น้ำน้องเลยพยายามช่วย จนสุดท้ายทั้งคู่ก็รอดมาได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Dive หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.6 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ